ได้ยินอาเกริ่นเบาๆมาว่าทางคุณพ่อเนี่ยเป็นศิลปินพื้นบ้านด้วย
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวคุณอาลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณพ่อของคุณอาเนี่ยเขาเป็นศิลปินในแง่ในในแง่ไหนด้านไหนอย่างเงี้ย
หมอลำครู
หมอลำคู่
แมน
สมัยตะกี้เขาจะมีหมอลำกับแคนเออ
มีแคน มี หมอลำสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษคือผู้ชายหมอลำหญิงชาย
อ๋อ เอ้าเหรอครับ
ลำคู่กัน
อันนี้เพิ่งจะทราบเลยนะว่าพ่อคุณอาเนี่ยเป็นหมอลำ
ด้นกรกันเขาเรียกว่าลำกรสู้กันถามตอบกันประมาณนี้
อ๋อ แล้วทีนี้นะครับอย่างคุณพ่อเนี่ยนอกจากเป็นสารพัดช่างคุณซึ่งคุณอาได้วิถีชีวิตมาแล้วก็คือเป็นช่างซ่อมจักรยานด้วย แล้วในส่วนของที่อาเนี่ยเริ่มต้นในการร้องเพลงเนี่ยคุณพ่อมีอิทธิพลด้วยไหมครับในวันนั้น
ใช่ มี
เป็นยังไงครับอา
อิทธิพล ก็คือส่วน ส่วนแรกก็คือสายเลือด
อืม
สายเลือด ถ้าจะเหมือนภาษาเปรียบเปรยภาษาโบราณเขาบอกเลือดไก่ชนก็ต้องเป็นไก่ชนใช่ไหม
เลือดไก่ชน ครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้
อืม
สองก็ท่าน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 เปิดให้ฟัง
เด็ก อืม
หาสื่อให้ฟัง
ครับ
สมัยก่อนก็เป็นวิทยุนะ
อืม
คาสเซ็ตคาสเซ็ตมาทีหลัง
อืม
แรกๆเลยมีวิทยุ ทรานซิสเตอร์
ต้องยี่ห้อธานินด้วยไหมครับยุคนั้น
ใช่
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นมีอันนี้อันนี้ดังมากเป็นเป็นของชาวบ้านมีเกือบทุกหลังคาเรือน
ครับ
ก็เปิดให้ฟังตอนไหนมีหมอลำเปิดหาคลื่นวิทยุที่เปิดตามนักจัดรายการวิทยุ
อืม ครับ
ท่านก็บอกนี่นะนี่เนี่ย
ครับ
ฟังอย่างนี้นะ
อืมแล้วในยุคนั้นน่ะน้องเพชรหรือน้องโจเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยคือ เพลงเนี่ยเริ่มมามีอิทธิพลกับชีวิตอาเนี่ยเมื่อไหร่ ครับ
จริงๆถ้าจะนับเอาเป็นอาชีพจริงๆนะ
ครับ
แต่ความจริงเพลงกับชีวิตผมนี่ไม่ได้ไม่ได้หายจากกันเลยผมเป็นคนที่ร้องเพลงตลอด
อืม
คือไม่ร้องไม่ร้องอยู่ตอนที่หลับแค่นั้นเอง
โอ้อันนี้คือช่วงเด็กๆไม่ร้องแค่ตอนหลับ
ใช่ ช่วงเด็ก
แล้วคุณอามนแคนพอเท้าความถึงจุดเริ่มต้นมาได้ไหมครับว่ามันเริ่มมาได้ยังไง
มันเริ่มมาจากความชอบ
อืม
นะอันนี้เราบอกไม่ถูกว่ามันชอบได้ยังไง
อ๋อ
คือชอบในเสียงเพลงเสียงลำชอบ
ครับ
ชอบโดยโดยโดยอัตโนมัติ
อืม
ในใจเราชอบ ฟังแล้วมีความสุขแล้วก็เปิดฟัง เปิดหาฟังพอมีพอมีเทปคาสเซ็ตเนี่ย
ครับ
ที่ที่ ที่ สมัยนั้นเริ่มมามีพี่สาวที่ท่านมาทำงานที่กรุงเทพ ท่านซื้อมาฝาก
อืม
นะครับฝากคุณพ่อนะนะ
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้ เปิดเป็นเทปคาสเซ็ตฟัง
เออแล้วถ้าเกิดลองนึกย้อนภาพไปในวัยเด็กเนี่ย อ่าทางคุณอามนแคนนี่มีเพลงไหนมั่งที่ที่มันล่องลอยอยู่ในความทรงจำในวัยนั้น
อุ้ยเยอะมากเพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งของ
อืม
ของทางภาคกลาง
ครับ
เพลงลูกทุ่งของทางภาคอีสาน
อืม
นะครับหมอลำเนี่ย
อืม
เยอะมากนะผมฟังแล้วผมร้องเยอะมากสตริงก็ฟัง
อืม
สมัยนั้นนะ
ครับแล้วทีนี้ในส่วนของเพลงนี้อาจจะระบุไม่ถูกนะเพราะมันมีเยอะมากในยุคนั้น
ใช่มันเยอะมากในวันนั้นเนี่ยเยอะมาก ของ ศิลปิน รุ่นครูอย่างอาจารย์ทองมีมาลัยทองไมมาลี
ครับ
อาจารย์ โอ้หลายท่านนะครับ
อืม
ในในช่วง
ครับ
อาจารย์สนธิสมมาตรนี่ เพลงนั้นเช้าๆนี่ เปิดวิทยุขึ้นมาจะได้ยินนักจัดรายการก็จะเปิดเช้าๆ
ครับ อ๋อ
เรียบเรียงคำร้อง
อืม
ผ่านทางสายลมมา
ก็คือบ้านไหนเปิดเนี่ยด้วยความที่ว่า
โอ้ได้ยินกันได้ยินกันหลาย
อืม
ทั้งคุ้มเลย
ครับ มีมีผู้ใหญ่บ้านเปิดผ่านโทรโข่งเหมือนยุคนี้ไหมครับ
ยุคนั้นยังไม่มี ยุคนั้นยังไม่มีเครื่องเสียงในของของของหมู่บ้าน
<laughs> ครับ
แต่ช่วงนั้นยังไม่มี
อืม
ก็จะมีช่วงหน้างานบุญ
ครับ
ก็จะมีเครื่องเสียงมา
Whoa, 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 whoa.